ก็เอาใครก็ไม่รู้จับมาแล้วก็มาจูบหน้าผากผม เพื่อให้ไม่มีใครรู้ได้ว่าคนที่จูบเป็นใคร เพราะมันไม่ใช่หนึ่งใน cast นะครับ <laughs> ก็จะเป็นการแกล้งผู้กำกับนะครับผม ซื้อเสื้อแล้วถามคนขายไม่เอ่ยไอยแถมคนขายไม่เอ่ย แถมใจก็พอไหมเรียกว่า นะครับ ก็ เรื่องเสื้อเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปกดซื้อหรือว่าสั่งซื้อหรือ pre-order อะไรนะครับ ผมจะบอกว่าออเดอร์เนี่ย ปิดวันที่ 19 ก็คือวันศุกร์นี้แล้วนะ ดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้สั่งเนี่ย ก็สามารถไปสั่งกันได้ ให้ไปกดในเนี่ยของ Dial Black เนี่ย ไปกดใน bio หรือกดในโปรไฟล์ของ Dial Black นะ แล้วก็ตรง bio เนี่ยมันจะมี Google Form ก็ให้ไปกด Google Form แล้วไปสั่งกันตรงนั้นนะครับผม พร้อมกับอะไรเสร็จสรรพแล้วงั้นเดี๋ยวผมและก็ทีมนะครับ ก็จะคอยรีวิวทีละออเดอร์ทีละออเดอร์สำหรับใครที่สั่งไปแล้ว ผมก็จะพยายามจัดส่งให้ได้ก่อนวันที่ 5 กรกฎาคมเนาะเพื่อให้ทุกคนได้ใส่กันนะครับผม ก็คือวันเกิดนะ ก็คือกำลังคุยกันอยู่ น่าจะมีซูมวันเกิดนะครับผม <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะได้ใส่ก่อนวันนั้นนะครับ Can you speak English? Alright. So for those who haven't ordered yet, you guys can go into the bio of Dial Black Official, and in there there will be a Google form inside the bio of the profile. You can order from there. Orders will close on the 19th of this month, which is next Friday. So be sure to order if you want to get one of yours. I'll try to deliver the orders before the 5th of July, which is next month, which is my birthday. I'm pretty certain that we're gonna have a Zoom meeting on the birthday. So yeah, if we are available and we can get everyone to wear it before that date, then that's great. If we can't, then never mind. It's alright. <laughs> นะครับผม ก็ นะ ก็พยายามเข้าไปกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคน นี่สำเนียง อะไรวะสำเนียงอังกฤษดีมาก ขอบคุณครับ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ <laughs> I can understand what you said. Yep. <laughs> ก็เข้าใจอะเนาะว่าคนส่วนหนึ่งก็เป็นคนต่างชาติ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าที่ผมพูดเนี่ยผมพูดอะไรบ้าง เพราะว่าแค่ภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ให้ไปพูดภาษาอื่น ไปพูดภาษาอื่นก็ยิ่งไม่รู้เรื่องเข้าไปอีกนะครับ ฉันแปลออกได้ไง รู้สึกฉลาด <laughs> นะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากจะถามเข้ามาถามได้นะ ก็เดี๋ยว international shipping, yes, there is international shipping, but I unfortunately cannot cover that cost, so there will be a premium for that. But yes, we do support international shipping, so go ahead with that.
Inside the form, you have to choose between like international shipping or domestic shipping, which is in Thailand. So yeah, there will be that for you to choose. เป็นที่ปรึกษาให้พี่ปอนเปล่าแบรนด์ของเขาแบรนด์ของผมอาจจะนะครับ แหม ก็น้องก็ต้องช่วยพี่อยู่แล้วป่ะสบายดียังครับ สบายดีแล้วครับ ตอนนี้โอเคแล้วครับผม ก็ชื่นใจระดับหนึ่งกำลังดีกำลัง fine ครับผม ก็อยากให้ทำเสื้อรูปวินเอ็กปอนอันนั้นถ้าอยากได้อันนั้นก็ <laughs> อาจจะต้องไปขอค่ายละอันนั้นอะ <laughs> อยากจิ้มแก้มไม่ให้ มีไม่กี่คนที่สามารถจิ้มได้นะครับชอบเสื้อสองสีเบยเลือกไม่ถูกนะ ก็เอาไปทั้งสองสีเลยก็ได้ถ้าเลือกไม่ถูก <laughs> วันอันนึงเอาไว้ใส่ให้มันดูเป็น bad หน่อย อีกอันหนึ่งก็ให้มันดูแบบ colorful หน่อยเป็นแบบนี้ให้มันดูแบบใสๆหน่อยนะครับ spoil EP 17 11 หน่อย นี่จะบอกว่าผมเพิ่งไอ้นี่เองผมเพิ่งอัดเสียง EP 11 ไปเมื่อกี้เองนะ ก็มีมุกตลกมุกฮาๆเรื่องการอัดเสียงให้ทุกคนไปดูกันนะครับผม ครับ <laughs> ตอนสอบเทียบภูวินเตรียมตัวไงเตรียมตัวกี่เดือนคะไม่ได้เตรียมตัวครับ <laughs> บอกว่าตอนสอบเทียบคือแบบเหมือนก็ไปสอบมันก็มีไปสอบเหมือนแบบถ้าสอบได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะตอนนั้นรู้สึกงั้นเลยก็เลยไปสอบเลยไม่ได้ติวไม่ได้อะไรด้วย <laughs> ภูวินใส่ไซส์อะไรครับใส่ XL ครับผมคือจริงๆแล้วมันเป็น oversize อะนะมันใส่ได้ทุกไซส์อะแหละแต่ว่าถ้ามันสวยกำลังดีสำหรับผมนะผมอะใส่ XL แต่ว่าตัวผมสูงด้วยไงมันก็เลยต้องใส่ XL อยากให้พัวร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วย <laughs> ก็อยากนะครับทำไมเลือกไอซ์เลือกไอซ์เพราะว่าชอบคอมอะชอบอะไรที่เกี่ยวกับคอมอยู่แล้วชอบเขียนโปรแกรมก็เลยเลือกไอซ์นะครับ You can see sizes available on that like yes sir, you can see all the sizes all available that right. วันนี้ stream เกมไหมคะไม่ครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะแต่คือแบบช่วงนี้ไม่ได้ stream เพราะว่าตอนนี้กลับมาอยู่ที่บ้านเห็น setting เปลี่ยนกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วอุปกรณ์นู่นนี่นั่นบวกกับการเซ็ตกล้องนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อยู่พร้อมครบครับดังนั้นก็ถ้าไปอยู่ตรงนู้นเมื่อไหร่ก็จะ stream ให้ดูนะครับพี่ชอบ EP ไหนที่สุดเอาจริงๆพอมันเล่นทุก EP มันก็ไม่มี EP ไหนที่เป็น EP โปรดนะก็ชอบหมดทุก EP อะแหละเพราะเราก็เล่นเองอะนะ <laughs> Hi from China Hello มันจะไลฟ์กี่นาทีครับลูก อีกแป๊บเดียวก็ไปแล้วครับ วันนี้มาไลฟ์ให้เป็นแบบน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆเฉยๆนะครับผม เป็นสิวแล้ว <laughs> อย่าไปดูตรงนั้นสิ ไปดูตรงอื่นก็ได้ อย่าไปดูตรงนั้น ไลฟ์ถึงกี่โมงอะไลฟ์แป๊บเดียวครับผมวินแสกกลางได้ไหมไม่เอาทรงนี้โอเคแล้วทรงนี้ชอบแล้ว <laughs> ทรงนี้กำลังดีแล้ว ไม่ต้องแสกกลางหรอก มีเพลงที่อินไหมเพลงที่อิน เอาเพลงอะไรดีอะเนี่ยมีกีตาร์อยู่ข้างๆด้วยเล่นเลยดีกว่าสักเพลงแล้วเดี๋ยว ไปละ เพลงอะไรที่อิน เพลงอะไรเอ่ยเพลงอะไรเอ่ย พ่อค้าหล่อบอกต่อแหม <laughs> อยากให้ถึงวันศุกร์เร็วจริงๆได้ดูป่าบนฟ้าแต่เหลือแค่2 EP แล้วนะเดี๋ยวก็จะจบแล้วนะ11กับ12จบแล้วนะทุกคน ก็จะเศร้าๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราก็อยู่กันด้วยไปด้วยกันอย่างสนุกสนุกสนานสนุกสนานมีความสุขเฮฮา เพลงอะไรดีอะของขวัญก็ได้ปะ เบื่อเบื่อ เพลงแบบเพลง default ไม่รู้จะเล่นอะไรก็ของขวัญไป ขอแว่นแล้วมองไม่เห็นด้วย <laughs> โอ้โห เพี้ยนว่ะ ควรจูนหรือควรเล่นเลยเล่นเลยดีกว่าเดี๋ยวก็ไปละ มันไม่ได้ มันเพี้ยนแล้วมัน ขัดใจว่ะ ไม่ได้ มันจะเพี้ยนไม่ได้ฉันจะต้องตั้งสายก่อน นะ ขอจูนสายก่อน มันขัดใจเว้ย โอเค มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา เธออาจจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ โอ้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากกว่านั้น อุ๊ยอะไรวะ มากกว่านั้น กันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป โอ้ แค่เธอกับฉัน แหละ <laughs> ได้ไหมพอได้ไหม แถมไปอีกสักเพลงก็ได้มีความรู้สึกว่าเมื่อกี้มันไม่ค่อยแบบ ไม่ได้รู้สึกดีอะไรขนาดนั้น แถมให้อีกสักเพลงแถมให้อีกสักเพลงแล้วก็เดี๋ยวไปแล้ว นะครับ เพลงอะไรดีอ่ะแถมให้อีกสักเพลง อันนี้ก็ได้ ไม่ร้องแต่แค่เล่นอย่างเดียวแล้วก็ไปละเพราะวันนี้มันสั้นมาก เล่นไม่ค่อยได้ นะครับ I don't wanna see you cry แหม เลยเถิดแล้วนะ ตอนแรกบอกจะเล่นนิดเดียว พอแล้ว ไม่ได้แล้ว พอ โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ออเดอร์นะ ก็อย่าลืมไปออเดอร์กันนะครับทุกคนใน Google Form ใน bio นะ ปิดออเดอร์วันที่ 19 แล้วนะครับ จะพยายามส่งก่อนวันที่ 5 กรกฎาคมนะ ไว้เจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย Peace out.